ชุมทางดาวทอง
ครับผมสำหรับการเก็บตัวในวันนี้หมดไปแล้ว สี่ คนแรกนะครับ ผ่านไปแล้วโอ้โหแต่ละคนนี่โดนกันไป ผมนี่รู้สึกจุกแทนน้องเลยนะครับผมเพราะว่ากรรมการของเราเนี่ยเน้นแต่ละคำผมบอกได้เลยว่าเป็นประโยชน์กับนักร้องที่มาประกวดเป็นอย่างมากคือ ถ้าใครผ่านมารอบนี้เนี่ยกำไรล้วนๆเลยนะครับที่จะได้กลับไปต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการของเราขอบคุณบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตาฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับผมขอบคุณยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง L'Oreal Revitalift Nature Gift Black Coffee ครับและขอขอบคุณบริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัดบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดครับที่อนุญาตเพลงให้เรามาใช้ในการประกวดวันนี้ที่สำคัญครับผมขอขอบคุณบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์และพี่ใหญ่ของพวกเราคุณพนมนพพรครับผมตอนนี้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการคุณครูทั้งสามท่านนะครับที่มาให้ความรู้ติวเข้มกันแบบสุดๆเรามีกระเช้าของขวัญจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตาฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองมามอบให้ครับผม ผ่านไปแล้วสี่คนยังเหลืออีกครึ่งต้องมาผ่านการเจียระไนให้ดีที่สุดก่อนเข้าแข่งแต่ตอนนี้ขอเชิญทุกคนที่สนใจนักร้องทั่วประเทศทั้งที่เคยประกวดและไม่เคยประกวดมาสมัครกับซีซั่นใหม่สุดยอดรำวงย้อนยุคไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ประกวดได้ทุกรุ่นทุกเพศทุกวัยมาเลยสามตุลาคมนี้ที่วัดประสิทธิเวชรังสิตคลองสิบห้าลงทะเบียนเที่ยงตรงสอบถามโทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า ห้า หก ห้า หก ออดิชั่นเสร็จมาชมฟรีกับมหกรรมคอนเสิร์ตมหากฐินศิลปินดาราชุมทางดาวทองร่วมกับสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยที่ยกทัพศิลปินไปให้ชมกันฟรีที่วัดประสิทธิเวชรังสิตคลองสิบห้าสนุกกันสุดๆกับพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณวงยอดรักคอมโบสลักจิตดวงจันทร์ปะทะแก๊งศิลปินอินดี้แซกชุมแพเต้ยอธิบดีน้ำเต้ยชอบแบบนี้นิ่งฮักฮักฮักพร้อมทีมพิธีกรชุมทางมากันครบทีมและศิลปินชุมทางดาวทองน้องป่านมาร์ทหนิงตั้มเน่งชุมทางดาวทองชมฟรีวันที่สามตุลาคมนี้ที่วัดประสิทธิเวชรังสิตคลองสิบห้าออดิชั่นเริ่มเที่ยงคอนเสิร์ตเริ่ม สิบแปดนาฬิการีบมากันนะ
เข้าสู่ช่วงแจ็คพอตดาวทองครับในช่วงนี้จะให้ผู้ชนะได้มีโอกาสได้เลือกแผ่นป้ายสิบแผ่นป้ายแล้วให้เขาเปิดสิบแผ่นป้ายนี้ถ้าทายถูกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าไม่เจอเลขซ้ำไม่เจอโจ๊กเกอร์รับไปเลยทองคำมูลค่า
หนึ่งล้านบาท
จากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองถ้าไม่ถูกนะฮะทายผิดไม่เป็นไรก็จะเหลือแผ่นละ สามพัน บาทจนกว่าจะเจอโจ๊กเกอร์เจอเจอโจ๊กเกอร์เมื่อไหร่ก็จบลงตรงนั้นตามราคาของโจ๊กเกอร์นะฮะเรามาดูว่าผู้สนับสนุนสิบแผ่นป้ายนั้นมีใครกันบ้างครับ
เริ่มจากแผ่นป้ายแรกนะคะด้านนี้เลยค่ะจากบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดค่ะตราแม่ครัวตราฉลากทองตราแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee ตราแม่ครัวตราฉลากทองตราแม่ครัวฉลากทองตราแม่ครัวและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง
พรุ่งนี้พบกับเขาแน่นอนค่ะเจ้าพ่อเพลงรำวงคุณออส โฟร์เอส ค่ะ
เห็
นใบไผ่ทลายล้อนลมเปรียบเสมือนเอวกลมลอยลมจากนาลา ไกล เข้าเมืองกรุงข่าวฟุ้งเป็นดาวเหนือใคร มีคนเขาพาเจ้าไป อยู่ในแวดวงดา รา
ผ่านเทปเก็บตัวไปแล้วครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งอีกสี่คนที่จะต้องไปร้องฝึกซ้อมต่อหน้าอาจารย์
ค่ะ
พรุ่งนี้ได้พบกันแน่นอนครับ
เที่ยง สี่สิบห้า เปิดรายการของเราดูนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับรายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดีกดสามในรายการ
กดสามห้า ชุมทางดาวทอง
ชุมทางดาวทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ